นอนติดเตียงอยู่เดือนหนึ่งเพิ่นก็เลยต้องฉีดยารักษากระดูก เพิ่นบอกต้องฉีดตลอดชีวิต ถ้าบ่ฉีดยารักษากระดูก กระดูกมันสิพรุนไปเรื่อย ป้าป่วยมาตั้งแต่พ.ศ. 63 นอนติดเตียงอยู่เดือนหนึ่งป้าไปรักษาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไปคลินิกก็บ่ดีขึ้นป้าก็เลยเข้ามารักษาที่กรุงเทพมาโรงพยาบาลแรกเพิ่นสิผ่าตัดก็เลยบ่อยากผ่าตัดไปโรงพยาบาลที่สองเพิ่นก็เลยต้องฉีดยารักษากระดูก ถ้าบ่ฉีดยารักษากระดูก กระดูกมันสิพรุนไปเรื่อย เข็มหนึ่งคุมได้6 เดือน เพิ่นบอกต้องฉีดตลอดชีวิต ก็เลยต้องมาฉีดยาทุกๆ6 เดือน เข็มหนึ่ง14,000 ปีหนึ่งฉีด2 เข็ม ต้องฉีดตลอดชีวิต ขึ้นมาฉีดเข็มที่3รู้จักกันเป็นเพื่อนของลูกสาว เขาก็เลยมาเยี่ยมป้าอยู่กรุงเทพเขาบอก แม่ลองกินRoyalOilนี่ลองดูมึงดูก็เลยลองกินดูกินดูได้ครึ่งกระปุกรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นมันจะบ่ปวดเท่าใดก็เลยบอกลูกสาวว่ากุ้งแม่เป็นสบายตัวขึ้นกว่าเก่าลูกสาวบอกว่าแม่อย่าเวอร์ ก็บอกมันแม่นอีหลีกินหมดกระปุกนึงกินหมดแล้วอาทิตย์นึงแม่ก็รู้สึกว่ามันคือสิปวดขึ้นอีกปวดขึ้นอีกก็เลยโทรบอกลูกสาวสาวว่าแล้วยาแม่หมดหรือยังยาแม่หมดแล้วเป็นอาทิตย์แล้วแล้วแม่ทำไมไม่บอกแล้วกุ้งจะได้ซื้อส่งไปให้ลูกสาวเลยซื้อส่งไปให้อีก2 กระปุกแต่ก่อนนี่ต้องกินยาแก้ปวดกับยานอนหลับทุกมื้อก่อนนอนต้องกินทุกมื้อฉันนอนบ่หลับว่าสินอนบ่หลับเลยกินไปได้หมดกระปุกนึงก็เลยหยุดกินยาแก้ปวดกับยานอนหลับมาตั้งแต่นั้นมาก็เลยกินตั้งแต่ยาละอ่อยแต่ก่อนคุณหมอบอกว่าต้องฉีด6 เดือนฉีดครั้งหนึ่งปีหนึ่งฉีด2 เข็มตลอดชีวิตพอหมอฉีดยาเข็มที่3หมอบอกว่าคุณป้า ลองฉีดเบิ่งจัก5 ปีก็พอก็เลยมากินยาแต่ยาละอ่อยลองเบิ่งจ้ะป้ากินแล้วยาอ่อยแล้วรู้สึกว่ามันจะหายปวด แล้วก็นอนหลับดีบ่ต้องเพิ่งยานอนหลับอีกต่อไปจ้ะรอยัลออยดีอีหลีค่ะ